โอ้โห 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 เอามาแล้วครับ แต้มแรกครับผม โอ้ย เกือบสิฟาวแล้ววะพี่น้อง บ่ฟาวครับ บ่ฟาว บ่ฟาวครับ ไปยัง ปลาดุกอีหลีตัวละพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนำนะครับเนาะ เจอกันตอนเช้าๆครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเด้อ โอ้ย หมอกครับ อากาศดีดีพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้พามายามเบ็ดครับพี่น้อง พามายามเบ็ด ใส่ไว้เมื่อคืนนี่พี่น้อง ผมเลิกมา 2 ทุ่มกว่าๆ ก็เลยฝากมาใส่ไว้ เหยื่อจิ้งหรีดแล้วพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดใส่แบบจมครับ เกาะจม เกาะจมเลยพี่น้อง จิ้งหรีดมันตาย ก็เลยลองใส่เบิ่งว่าสิถืกบ่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปยามนำกันครับ ใส่หมายคลองนี่แหละครับ คลองน้ำห้วยครับ ห้วยหนองบัวแดงอยู่บ่กี่หลังหรอกครับ ก็ใส่ไปนี่ เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อนครับ <coughs> เหยื่อก็หายากอยู่ดอกพี่น้อง ก็ใส่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ เผื่อมันกินเนาะ มื้อนั้นใส่ก็ได้สองแต้มอยู่พี่น้อง อ้าย หลังแรกก็บ่ถืกดอกพี่น้อง หลังนี้ก็บ่กิน แต่ว่าเหยื่อนี่ผมว่าสิเป็นปลาดุกส่วนมากพี่น้อง มื้อนั้นก็ได้ปลาดุก อุ้ย ปลาบ่อน นี่ก็บ่ถืก โอ้ย บ่กินฮอดเหยื่อพี่น้องเอ้ย นี่ใส่เหยื่อเขียดไว้เป็นแป้น อยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง ยังอยู่คือเก่า บ่ถืกกะปล่อยมันพี่น้อง เขียด ใส่ฝั่งทางพุ้นนำเลยครับ ใส่ไปฮอดพู้นต้นไม้ใหญ่ แต่ว่าคือเป็นบ่มีน้ำติงนะพี่น้อง เงียบจิหลีอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นฟังพี้กันบ้างครับพี่น้อง ฟากห้วยมาทางนี้ครับ ป่าบัวพี้ ฝั่งนี้ก็หลายครับพี่น้องปลา แต่ว่ามันจะกินเหยื่อเฮาบ่ มิดซีรีส์แล้วผมว่า มิดซีรีส์อยู่พี่น้อง อันนี้ใส่เหยื่อเขียดไว้ บ่ถืกครับพี่น้อง โอ้ย มาฟังพี้เบิ่งบัดนี้พี่น้อง โอ้ มันสิบ่ได้จักตัวอีหลีติครับนี่ ว้าย เงียบคักแท้พี่น้อง โอ้ บ่กินเลยพี่น้อง หมายหนึ่งผมว่าสิมาลงเบ็ดโฟมอยู่ครับ นี่ครับ น้ำกำลังลด ย่างบูไปนี่ครับ เดี๋ยวเฮ็ดเบ็ดโฟมใหม่ก่อนพี่น้อง เบ็ดเก่าเบิดละ สิมาลงเบ็ดโฟมลองเบิ่ง เงียบไป สิดีถูหลังโลด เอาแล้วพี่น้องครับ โอ้โห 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 เอามาแล้วครับ แต้มแรกครับผม โอ้ย เกือบสิฟาวแล้ววะพี่น้อง บ่ฟาวครับ บ่ฟาว บ่ฟาว ครับ ไปยัง ปลาดุกอีหลีตัวละพี่น้อง ครับ อุ้ย เกือบสิบ่ได้เนาะพี่น้อง พูดอะ ยามจะสิเบิดแล้วครับเบ็ดอะ ปึ๊บ เก็บยิ้มมองหรอก ปลาดุกตัวนี้ก็เป็นที่ เป็นไล่แต่พี่น้องเว้ย นี่มันปลาดุกหน้าคน แปลกๆ ปลาดุกบุตรตายหรอวะพี่น้อง โอเคครับผม เอาล่างครับพี่น้อง เรียบมาแล้ว นี่ครับพี่น้อง โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ได้ลาบเลยล่ะพี่น้องวันนี้ ได้ลาบแล้ว ไปกันต่อครับพี่น้อง ล้างก่อน นี่ครับผมว่าจะเบ็ดโฟมมาลงหนองนี่แหละฟังนั่น แต่ว่ามันลอยน้ำลดจักหน่อยครับ เดี๋ยวเมื่อกี้หลังดอกพี่น้อง ประมาณ5-6 หลัง มีซีรีส์อยู่พี่น้องเอ้ย หลังนี้ว่ายังไง เอายังล่ะ เอา โอ้ถือปลาดุกโอ้ถือปลาดุกตัวนั้นพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง ครับ ปลาดุกก็แปลกๆพี่น้อง น้ำปื้อเลย ทำแขนเลยพี่น้อง โอ้ ตัว เดี๋ยวพี่น้อง ปลาอย่างน้อยเนาะพี่น้อง โอ้ยหนวดครับพี่น้องหนวด เห็นหนวดปะครับ โอ้ ดิ้นจนเมื่อยเอา ไปละ ฮึบ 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 ฮึบฮึบ โอ้ยพี่น้องอย่าเก็บด้วยพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้อง หลังสุดท้ายครับผม โอ้ย เสร็จภารกิจครับ เบ็ด 35 หลังครับพี่น้อง โอ้ เมื่อยพี่น้อง โอ้ แปนเบิดแล้วพี่น้อง ตะกี้ต้นยูคาใหญ่อยู่นี่แหละ ว่าสิมาขอซื้อเขาเจ้าไปเฮ็ดคอกงัว เขาตัดไปก่อนจ้อย ครับ อากาศบ้านเฮาครับ เย็นๆ ยามเช้าครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็บ่ฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะ ได้สองแต้มอยู่ครับ ปลาดุก เพราะปลาดุกเป็นตัวแปลกๆ พี่น้อง ปลาดุกเลี้ยงนี้ หลุดสามาหาได้บุ ครับ ได้สองตัวครับพี่น้อง ได้ลาบอยู่ครับ ตัวใหญ่ดีอยู่ครับ สองแต้มครับผม โอเค นี่นะครับ หมายเฮา คลองนั่นครับ คลอง แล้วก็ลงมาหนองบัวแดง ถึงที่นี่ครับ สองตัว โอเค ฝากกดติดตามนี่เป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เนาะครับเนาะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บรรจง Family ครับผม กะว่างยามใดกะพยายามสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ งานช่วงนี้กะบ่ค่อยได้อยู่เว้นปานใดครับ กะพอได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ นะครับ หนอง ว่าสิเอาเบ็ดโฟมมาลงอยู่พี่น้อง ลงฝั่งพู้นมันย่างได้อยู่ เอาเบ็ดโฟมมาลง หาปลาไหล ปลาไหลหลาย ปลาดุกก็หลายครับอยู่นี่ ปลามันเป็นแอ่งอยู่นี่แหละพี่น้อง เป็นแอ่ง เป็นไม้อยู่นี่ ปลาหลายอยู่ครับ ปลาชุ่มดีอยู่ นี่ครับ มื้อนี้ก็จบคลิปส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิไปธุระ ไปบุรีรัมย์ต่อครับ ไปเฮ็ดคอกงัวครับพี่น้อง มื้อนี้สิไปเฮ็ดคอกงัว โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมครับ บรรจง Family ครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ